สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผมผมราคาจะเป็นปากช่องครับ มื้อนี้ ก็สิมาบอก เคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับสำหรับทำไมไปดักกุ้งทำไมกุ้งไม่ค่อยเข่านะครับนะฮะ ตอนที่ เราซื้อมาใหม่ๆนะครับ สังเกตดูนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับรูนะครับ รูทางกุ้งเข่านะครับ จะใหญ่ไหมนะครับนี่ฮะ ถ้าลักษณะนี้นะครับ ได้ลักษณะนี้ได้นะครับสังเกตดูเลยนะครับรูทางเข้ากุ้งนะครับที่กุ้งจะเข้าไปกินเหยื่อนะครับ นี่นะฮะ บางบางอันเขาก็จะปิดไว้อย่างนี้นะครับกุ้งเข้าไม่ได้นะครับบางอันก็จะปิดปิดอยู่นี้ครับ กุ้งเข้าไปไม่ได้นะครับต้องเปิดนะครับกรรไกรตัดกรรไกรตัดก่อนนะครับ เพื่อให้กุ้งเข้าได้นะครับนี่นะครับรูนะครับสำคัญนะครับเนี่ยเนี่ย กุ้งจะเข้าไปกินอาหารไม่ได้ครับอันนี้ถือว่าใช้ได้ครับนะมีรูให้กุ้งเข้าครับ นะฮะต้องดูครับซื้อมาใหม่ๆนะครับต้องดูทุกอันเลยนะครับ นะฮะเช็คเลยนะครับ นี่ฮะ สังเกตดูได้เลยนะครับรู รูกุ้งต้องเข้าได้นะครับนี่นะฮะ กุ้งต้องเข้าได้นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับประมาณนี้โอเคครับดีครับประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติรูปิดอยู่อย่างนี้นะครับรูปิดอยู่แบบนี้นะครับปิดแบบนี้ ต้องตัดออกครับ ตัดกรรไกรตัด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 ออกเลยครับ ตัดเพื่อเปิดรูเปิดรูให้กุ้งเข้าได้นะครับต้องสังเกตดูด้วยนะครับนะ ยังไม่ได้นะครับกุ้งกุ้งเราจะเข้าไม่ได้นะครับผมนะ นี่ครับมีมาบอกพี่น้องนะครับผมเผื่อเอ๊ะทำไมไปดักกุ้งทำไมกุ้งบ่ค่อยติดนะบ่ค่อยติดบ่ค่อยเข้า ใช่เหยื่อก็ดีดีแล้ว นี่มันมีอีกอย่างหนึ่งครับนี่รูนี่สังเกตดูเลยนะครับถ้ารูใหญ่แบบนี้เนี่ยนี่ กุ้งเข้าได้สบายครับนี่ที่มือผมเข้าไปนี่ครับนี่นี่โอเคเลยครับแบบเนี้ยได้ถ้าปิดอยู่อย่างเงี้ยพี่น้องกรรไกรมาตัดออกเลยครับผมเปิดขยายรูครับนี่ฮะ ให้กุ้งเข้ามาได้ครับนี่ฮะแบบนี้นะฮะ เช็คดูเลยครับซื้อมาใหม่ๆเช็คดูเลยครับผมนะฮะเช็คดูรูเลยครับผม ว่ากุ้งเราจะเข้าได้ไหมนะครับนะฮะ บางอันเขาจะปิดอยู่อย่างนี้นะครับกุ้งเข้าไม่ได้นะครับเหยื่อดีขนาดไหนก็เข้าไปไม่ได้ครับเข้าไปกินเหยื่อไม่ได้นะฮะ เช็คดูเลยนะครับ นะฮะ บางอันก็ปิดบางอันก็เปิด เช็คดูด้วยนะครับผมก่อนไปใส่นะฮะก่อนเราที่เราจะไปใส่นะครับบางที บางทีรูมันปิดอยู่ครับผมนะฮะ ทำไมใช้เหยื่อดีขนาดนี้ทำไมกุ้งไม่ติดนะจะว่าแค่นะครับเพราะว่า กุ้งเขาเข้าไปไม่ได้นะฮะนี่ฮะ กุ้งเขาเข้าไปไม่ได้นะครับรูนี่ฮะ เขาเข้าไปไม่ได้เข้าไปกินอาหารไม่ได้เขาก็ไม่ติดหรอกครับเพราะว่ารูนี้มันเล็กบางทีมันเล็กมันปิดมันปิดเอาไว้นะฮะ เราก็กรรไกรตัด กรรไกรตัดตรงนี้ครับ ตามรูนี่เลยครับบางทีเขาจะมีห้อยๆมาปิดไว้ รูเล็กๆนะครับเราก็เปิดแจ๊บแจ๊บแจ๊บกรรไกรตัดออกแล้วก็ขยายใหญ่แล้วครับ ต้องสังเกตด้วยครับผม นี่ฮะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ